สวัสดีเช้าวันหยุดนะครับ วันนี้วันเสาร์เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปทำโอนะครับ ตื่นมาก็หุงข้าวก่อนครับ ถ้าไม่หุงก็ไม่มีข้าวกินนะครับ <laughs> ต้องช่วยตัวเองก่อนครับ ก็เช็ดหม้อแห้งก่อนครับ จะได้ไปเสียบปลั๊กไฟต่อเดี๋ยวไฟฟ้าช็อตนะครับ ก็เสียบ หลังจากนั้นผมก็จะไปซักเสื้อผ้าต่อนะครับ เพราะว่าไม่มีใครทำครับ ต้องทำเองครับ คนที่บ้านไปทำงานครับ <laughs> ไปทำโอเขาผมก็เลยต้องอยู่ซักเสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าผมก็มีไม่เยอะนะครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็เอาไปใส่เครื่องซักผ้านะครับ ก็จะแยกเสื้อผ้านะครับไอเสื้อผ้าขาวก็จะซักมือนะครับ ส่วนเสื้อผ้าสีก็จะซักรวมกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้สีขาวมันจะได้ดูใหม่ต่อครับ ส่วนรองเท้าผมก็จะเอารวมกับซักพวกเสื้อไปเลยครับ ส่วนคนอื่นเขาจะถือหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมไม่ถือนะครับ ซักรวมกับเสื้อชุดไปเลยครับ ก็จะได้เสร็จเร็วนะครับ ใส่แฟบไป ก็เสียบปลั๊กจากครับเครื่องซักผ้ามันหมุนมันดันออกมาครับก็เลยต้องดันเข้าไปให้ติดติดสตาร์ทก็จะมาซักเสื้อขาว เสื้อขาวส่วนเสื้อขาวผมยังไม่ซักครับแช่ไว้ก่อน แช่ไว้ก่อน แล้วก็แช่ไฮเตอร์ เพื่อว่าเสื้อเราจะได้ดูใหม่ตลอดนะครับ ขอแนะนำนะครับ เสื้อขาวอย่าไปปั่นรวมกับพวกเสื้อสีนะครับ แยกออกมาเลยครับ เอามาซักมือโดยตรง แล้วก็แช่ทินเนอร์ เสื้อสีขาวเราจะได้ดูใหม่ตลอดเลยนะครับทำเหมือนผมนะครับ ลองทำดู ไม่รู้คนอื่นเขาทำมาก่อนผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ผมทำมาก็เสื้อผมจะดูใหม่ตลอดเสื้อสีขาวนะครับอ่าก็จะทำอย่างนี้ หลังจากแช่เสื้อไว้ก่อนก็จะไปทำความสะอาดความสะอาดบ้านนะครับ ไปกวาดบ้านบ้านผมมีสองชั้นนะครับ ก็จะกวาดจากชั้นบนมาแล้วก็ชั้นชั้นที่สองก็กวาดออกมานะครับ มันจะมีพวกฝุ่นพวกอะไรก็จะในห้องนอนอ่าต้องขอโทษไม่ให้เข้าไปดูในห้องนอนครับ มันรกมากเอาดูแค่นี้ก็พอ ส่วนก็จะกวาดออกมาแมวน้อยมันก็จะมาจ้องเล่นด้วย หยอกเล่นกับผม ก็จะกวาดพวกฝุ่นพวกอะไรออกมานะครับ ก็กวาดจากชั้นสองลงไปชั้นล่างนะครับ ต้องไม่ก็คือวันนี้หลังจากกวาดเสร็จแล้วทำความสะอาดบ้านเสร็จก็จะทำข้าวนะครับ กินข้าวเสร็จแล้วค่อยจะมาถูบ้านนะครับ ก็กวาดไปเรื่อยๆนะครับกวาดลงมา ส่วนไอ้ตรงที่ผมเก็บนี่คือยาที่ผมกินนะครับ ก็ก็จะกวาดไอ้ตรงห้องรับแขกนะครับ ตรงนี้ห้องรับแขกก็ไข่ฝุ่นขยะก็จะเยอะหน่อย อาจจะดูรกหน่อยบ้านผม <laughs> ก็ทำงานไม่ค่อยมีเวลาทำความสะอาดบ้านนะครับ ก็จะไปกวาดออกไปนอกบ้าน ลงระเบียงหน้าบ้านนะครับกวาดระเบียงหน้าบ้านส่วนมากระเบียงหน้าบ้านผมจะมีพวกขี้นกนะครับขี้นกแล้วก็ขี้จิ้งจกเยอะมากเลยนะครับ ก็จะล้าง เดือนหนึ่งจะล้างประมาณ สองสามสองอาทิตย์นี่แหละครับ แล้ววันไหนอาทิตย์ไหนว่างก็จะล้างระเบียงนะครับ ก็จะกวาดออกมา เสร็จแล้วครับ ก็จะกวาดฝุ่นออกหลังบ้านนะครับ นี่หลังบ้านผมนะครับ ก็จะกวาดออกไป ทิ้งออกไปเลยครับ เพราะว่าหลังบ้านผมก็จะฉีดน้ำล้างออกได้ครับ ก็กวาดขยะกวาดพวกเศษฝุ่นเศษอะไรในบ้านทิ้งออกไปเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปฉีดน้ำล้างทำความสะอาด หลังบ้านนะครับ ก็แมวสนมากเลย วิ่งเล่นวิ่งเลยนี่แหละแมวน้อยครับ ก็ดูน่ารักนี่ครับ หลังจากนั้นก็กวาดเสร็จก็ข้าวผมก็จะสุกพอดีนะครับ ก็รอข้าวสุก จากทำความสะอาดบ้านก็ ข้าวสุกคงเหงื่อออกเลย <laughs> ร้อนมากเหงื่อออก ก็จะมาดูหม้อข้าวนะครับหม้อข้าวสุกพอดีนะครับ ก็มาทักทายวันหยุดนะครับ เท่านี้ครับบ๊ายบายครับทุก